คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ และในช่วงที่ 2 นี้ค่ะ เราก็จะกลับมาพูดคุยถึงเรื่องราวของสิทธิประโยชน์แรงงานต่างด้าวกันต่อ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ถ้ามีคำถามอื่นๆ เกี่ยวกับเรื่องราวของประกันสังคมนะคะ กับปัญหาทุกมาตราเลย 33 39 หรือว่า 40 ก็แล้วแต่นะคะ โทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้เลยทีมงานขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้ตลอดเวลา 023383837-9 ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเวลา 11 นาฬิกาเท่านั้นค่ะ
ครับยังอยู่ในประเด็นเรื่องของแรงงานต่างด้าวกับสิทธิประโยชน์ในการประกันสังคมนะครับมีคำถามฮะ
ค่ะ
แรงงานต่างด้าวเนี่ยถ้าจะทำประกันสังคมต้องทำมาตราไหน
อืม
สำหรับแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยถูกกฎหมายเนี่ย
ครับ
ค่ะ
จะมีwork permit นะคะมี การพิสูจน์สัญชาติมีพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วมีนายจ้าง
ครับ
ค่ะ
เข้าสู่ประกันสังคมภาคบังคับคือมาตรา 33
อื
เหมือนกับ
ม
ผู้ประกันตนไทยทุกประการ
ค่ะ
นะคะ
อืม
แต่ถ้าหากว่าไม่มีการพิสูจน์สัญชาติเนี่ย แล้วก็เข้าเมืองมาโดยที่ไม่ถูกกฎหมายเนี่ยก็แน่นอนละมันเป็นการจ้างไม่ได้ไม่มี work permit ก็จะเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายทำงานอยู่
ครับ อืม
ก็จะเข้าลักษณะที่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทางนายจ้างต้องรับไปเต็มๆและถ้าเกิดว่ามีการจับได้เนี่ยก็ถือว่า ทำผิดกฎหมายต้องเสียทั้ง
ครับ
ค่าปรับแล้วก็มีโทษทางอาญาด้วยค่ะค่ะ
อืม ครับ
ทีนี้เรื่องของปัญหาที่ว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินว่าแรงงานต่างด้าวเขาก็ไม่เข้าใจอะนะ
ครับ
ว่าทำไมอะเมื่อก่อนนี้เข้ามาเนี่ยไม่ได้เข้าประกันสังคม
เออ
ค่ะ
ไม่ได้ถูก หักเงิน
ครับ
สถานการณ์มันเหมือนกับตอนที่ประกันสังคมเกิดขึ้นในประเทศไทยใหม่ๆเลยอะค่ะ
อืมทำไม
อืม
ก็คือ
ต้องหัก
ใช่ค่ะตอนนี้
อ้าว
ขั้นตอนของแรงงานต่างด้าวเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดกันไว้นะคะแล้วก็คิดว่าประกันสังคมเนี่ยก็คงทำในบางจังหวัดที่มีแรงงานต่างด้าวเยอะขึ้นเนี่ยเขาจะมีเอกสารแนะนำประกันสังคมที่เป็น3ภาษาเลย
ครับ อืม
ค่ะ
ค่ะก็ทั้งภาษาพม่าภาษาลาว
ภาษายาวี
กัมพูชาค่ะ
อืม
ก็คือ3ประเทศนี่เป็นประเทศที่ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยให้การ รับรองเข้ามาผ่อนปลนใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะทำการอธิบายกันไปแต่ทีนี้การที่แรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาแล้วมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เหมือนกับแรงงานไทยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
สิทธิประโยชน์มันไม่รับกัน
อืมครับ
เช่นการที่ของแรงงานไทยเนี่ยต้องรับเงินชราภาพตอน
ครับ
ค่ะ
55 ต่างด้าวเขาบอกว่าบางทีเขาก็จะไม่กะจะมาอยู่อะไรกัน 55
อืมเขาอยู่ได้เงินสักก้อนหนึ่งเขาก็จะกลับไปแล้ว
ในขณะที่ประเทศไทยก็บอกให้อยู่กันแค่คนละ4 ปีเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับว่าเก็บเงินเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือน
อืม อื มหลอกตีหัว
มาเก็บแล้วก็ไม่ได้จ่ายเดี๋ยวพออายุ
<chuckles> ครับ
เก็บแล้วก็ไม่คืน
อืม
55ที่จริงแล้วในกฎหมายก็คือว่าถ้าคุณกลับไปบ้านเมืองคุณแล้วเนี่ยพอคุณอายุ55เนี่ยแล้วคือไม่ได้มีการคลาดเคลื่อนในเรื่องของการแสดงตนเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
โดยหลักแล้วก็ต้องกลับมารับเงินตรงนี้ได
อ๋อ
้ แต่ว่ามันก็เป็นเงินเล็กน้อยนะคะเพราะการสะสมแค่4
อืม มัน 4 ปี
ปีมันก็ได้ไม่มาก
แล้วกว่าจะเดินทางเข้ามาค่าเดินทางก็อาจจะมากกว่าเงิน
ครับ อืม
ค่ะ
สะสมด้วยซ้ำ
ครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าในเรื่องของที
ค่ะ
หิน่ถล่มนะคะที่
หินถล่มนะครับที่โรงโม่หินเพชรสมุทรนะฮะที่เพชรบุรีฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับประกันสังคมจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะคุณพนัสกรีสุรเดชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณพนัสตอนนี้ทางประกันสังคมได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือดูแลอะไรบ้างคะ
ครับเราเพิ่งได้รับทราบรายงานนะครับจากการติดต่อประสานงานกับบริษัทเพชรสมุทรนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอเรียนก่อนนะครับว่าบริษัทเพชรสมุทรจดทะเบียนหรือขึ้นทะเบียนกองทุนเงินทดแทนที่จังหวัดราชบุรีนะครับฉะนั้น
ครับ
อืม
สำนักงานใหญ่อยู่ราชบุรีนะครับแล้วก็มาเปิดสาขาอยู่ที่เพชรบุรีนะครับฉะนั้นการที่เราจะติดตามข้อมูลเนี่ย
อืมฮะ ครับ
อยู่นะครับแต่อย่างไร
ครับ
อืม
ก็ตามเนี่ยได้มีการประสานงานแล้วนะครับก็ได้ความว่ามีคนบาดเจ็บเนี่ยมารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้านี่5
ครับ
รายนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเสียชีวิตตามที่เราทราบเนี่ยนะครับมีคนไทยก็เสียชีวิต1ท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
คนไทยท่านเนี้ยก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีเช่นเดียวกัน
อืมครับ
อืม
ส่วนพม่าอีก2ท่านเนี่ยนะเราก็ยังไม่ทราบรายละเอียดมากนักนะครับก็กำลังจะติดต่อประสานงานกับประกันสังคมราชบุรีนะครับให้เขา
ครับ
ค่ะ
ดูว่าในส่วนที่เป็นสัญชาติพม่าเนี่ยนะครับจะดำเนินการหรือช่วยเหลือเขาได้มากน้อยเพียงใดนะครับ
ค่ะ
สำหรับคนบาดเจ็บเนี่ยนะครับที่มารักษาที่พระจอมเกล้าเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าใจว่าช่วงบ่ายเนี่ยนะครับผมจะไปเยี่ยมนะครับ
ครับ
คนที่บาดเจ็บเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เขาเพิ่งส่งมาแล้วก็หลังเกิดเหตุเนี่ยก็ฉุกละหุกนะครับเราก็เข้าไปในพื้นที่เนี่ยไปขอข้อมูลอะไรก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้น่าจะเป็นวันที่เราสามารถจะไปดูแลเขาได้ในเบื้องต้นนะครับว่าเราจะช่วยเหลือเขาได้มากน้อยแค่ไหนเพียงใดครับ
อืม ครับ
ค่ะในเบื้องต้นการได้รับบาดเจ็บของคนไทยทั้ง5คนกับผู้เสียชีวิต1คนเนี่ยอันนี้เรามีข้อมูลไหมคะว่าเขาอยู่ในระบบของการเป็นผู้ประกันตนหรือไม่อะค่ะ
ครับอันนี้เราจะต้องตรวจสอบจากฐานทะเบียนนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีชื่ออยู่ในฐานทะเบียนของเราก็ตามนะครับโดยกฎหมายของกองทุนเงินทดแทนเนี่ยเขาใช้ระบบของการประกันหมู่นะครับ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นหากว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้แจ้งเข้าสู่ระบบของการประกันสังคมเราก็สามารถที่จะคุ้มครองเขาได้นะครับ
อืม ครับ
อ๋อ
แล้วก็ให้นายจ้างเนี่ยนะครับถ้าสมมุติเขาเข้ามา1 ปี 2 ปีเนี่ยถ้าเขาไม่แจ้งเข้าเรายังคงคุ้มครองเขาอยู่นะครับแต่เราจะเรียกให้นายจ้างเนี่ยแจ้งการเรียกแจ้งเข้าประกันสังคมเนี่ยย้อนหลังนะ
ค่ะ
อื
ครับฉะนั้น
ม
เรื่องสิทธิที่เขาจะพึงได้จากกองทุนเงินทดแทนเนี่ยนะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ
ค่ะ
ครับ
สำนักงานประกันสังคมเนี่ยโดยกองทุนเงินทดแทนจะดูแลคนกลุ่มนี้ได้ทั้งหมดนะครับ
อืม
อื ครับเอาละครับตรวจสอบแค่นี้ครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับคุณพนัสครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้คงจะได้
ค่ะ
รวดเร็วนะ
รับทราบข้อมูลเพิ่มต้นนะ
เออรวดเร็วนะ
ได้ข้อมูล เบื้องต้นเพิ่มขึ้นเพราะว่าอย่างที่คุณพนัสบอกนะคะว่าบริษัทนี้เนี่ยจดทะเบียนที่ราชบุรีแต่ว่า
ครับ ครับ
ค่ะเป็นสำนักงานใหญ่
มาประกอบกิจการที่
มาสัมปทานที่
เพชรบุรีที่นี่
มีไซต์งาน
นะฮะ
เหมือนที่เราพูดคุยกันเมื่อสักครู่เลยนะคะว่าอยู่บริษัทนี้แต่ว่ามาทำอีกพื้นที่หนึ่ง
ครับ
แต่
อืม
ค่ะ
ว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆ ยืนยันแล้วนะคะว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับการดูแลเหมือนกับอยู่ในระบบเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็เรื่องของการตามญาติตามทายาทมาเนี่ยก็คงจะสามารถกระทำได้ถ้ารู้
ครับ
ค่ะ
ว่าเป็นใครเพราะส่วนใหญ่คนงานต่างด้าวที่มาทำงานเนี่ยก็มักจะมาเป็นกลุ่มเพราะเขาก็
อืม
อ๋อ
จะรู้จักกันอยู่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
คะว่า คนนี้มีครอบครัวไหม
คนนี้เป็นพี่น้องใครมากับใคร
ใช่ใช่ค่ะก็มักจะมากันเป็นกลุ่มๆก็จะทำให้การวินิจฉัยแล้วก็การสั่งจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีที่
ครับ
ตายเนื่องจากการทำงานเนี่ยเป็นไปได้โดยง่าย
ครับ อย่างกรณีของแรงงานต่างด้าวที่เสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สมมุติว่าเป็นแรงงานต่างด้าวที่ไม่ได้ ผ่านการเข้าเมืองโดยถูกกฎหมายทีนี้นายจ้างจะต้องรับผิดชอบใช่ไหมฮะในเรื่องของการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จัดการศพ
ค่ะใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะอันนี้จัดการศพนายจ้างก็ต้องดำเนินการ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้ นายจ้างสามารถที่ไปเบิกประกันสังคมได้ไหม
ถ้าหากว่าเป็นแรงงานไทยเนี่ยค่ะค่าจัดการศพเนี่ยใครก็ได้เบิกที่มีหลักฐานจากทาง
ค่าจัดการศพ
หน่วยเช่นวัดหรือฌาปนกิจ
วัด
ค่ะ
หรือว่าไปฝังนะคะ
อืม ครับ
ได้ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะแบ่งไว้ให้ครึ่งหนึ่งก่อนเพื่อที่จะรอทายาทไว้ครึ่งหนึ่งไอ้เงินค่าจัดการศพเนี่ยนะคะแต่ถ้าหากว่าไม่พอเนี่ยก็พิจารณากันเป็นรายๆนะคะว่ามันมีเหตุสุดวิสัยหรือว่ามีความจำเป็นอะไรยังไง
ครับ อืม ครับ ครับ
อันนี้พนักงานวินิจฉัยก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ดูได้ แต่คราวนี้การขึ้นทะเบียนเนี่ยอาจจะติดข้อกฎหมายอยู่นิดนึงว่าถ้าเผอิญเนี่ยลูกจ้างตรงนี้เป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายเนี่ยขึ้นทะเบียนย้อนหลังไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องตรวจสอบ
อืม ครับ
นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ขึ้นแต่ว่าเขาถูกกฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะกระทำได้
ค่ะ
อืม
อันนี้ข้อกฎหมายก็คงจะต้องไปตีความกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการจัดการเรื่องพวกนี้
ไปดู อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะก็จะเหมือนกับว่าเป็น
ฮะ
case study แล้วก็มีแนวปฏิบัติอยู่แล้วมันไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
ว่า ไม่มีแนวซะเลยมันก็ที่ปฏิบัติกันมาเนี่ยเราก็ทำกันอยู่แต่ว่าตรงนั้นเป็นลูกจ้างไทยทั้งหมดเช่นอย่าง
ครับ
ค่ะ
กรณีลำไยระเบิดที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมครับ
อ่ะ
แต่อันนี้มันมีต่างด้าวด้วยค่ะ
อะ
มีสายจากทางบ้านนะคะ
เชิญ
ครับ
มาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะคุณสังวานสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
พอดีสองวันอ่ะ ออกจากโรงงานเก่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคราวนี้มาสมัครก่อนจะเข้างานตอนวันที่ 18 เมษาค่ะ
ค่ะ
18 เมษาปีที่แล้วอะค่ะ
ครับ
อ๋อปี 55นะคะ
แล้วพอ ปี ห้าไปเลยเดี๋ยวดู
ปีที่แล้วน่าจะปี 55 ค่ะ
ปี 55 ครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
และเป็นยังไงคะคุณสังวาน
แล้วคราวนี้มาทำที่ใหม่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มาทำที่ใหม่แล้วคราวนี้ เขาไม่มีบัตรประกันสังคมให้อ่ะค่ะ
อ๋อทำที่ใหม่เมื่อไหร่คะ
ครับ
ทำเข้า
18 มีย
หลังสงกรานต์ค่ะวันที่ 18ค่ะหลังสงกรานต์
อ๋อ อ๋อ 18
อืม
18ปีที่แล้วอะค่ะ
อ๋อก็คือเข้าบริษัทใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้วเหรอคะ
อืมตอน
ค่ะ
อ๋อ
ครับ คุณ
ตอนนี้
และจาก
คุณ
พอดีไม่สบายอะค่ะ
คุณสังวานดูในสลิปไหมฮะว่าเขามีการหักเงิน
ค่ะ หักทุกงวดเลยค่ะหักตั้งแต่เริ่ม
หักทุกงวดนะฮะ
อืม
เข้าเลยค่ะ
ตอนนี้คุณสังวานก็คืออยากรู้ว่าทำไมไม่มีบัตรโรงพยาบาล
ค่ะตอนนี้มันมีแต่บัตรบริษัทเก่าปี55นะคะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อนี่ปี56แล้ว
ครับ
ทำงานมาปีหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ยังไม่ได้บัตรเลยค่ะอาจารย์อย่างนี้ติดต่อที่ไหนดีคะ
เดี๋ยวทิ้งเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณสังวานไว้หลังไมค์เลยนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อคุณสังวาน
ค่ะ แต่ตอนนี้สังวานออกงานได้
อ่ะ
2-3 เดือนแล้วนะคะ
อ๋
อ้าว
อืมฮะ
อ
เพราะว่าไม่สบายค่ะลางานบ่อยก็เลยตัดสินใจออกเลยค่ะ
ครับ คุณสังวานเคยไปถามทางฝ่ายบุคคลหรือทางนายจ้างหรือเปล่าฮะว่าเอ๊ะทำไมในเรื่องของสิทธิประกันสังคมโรง
ค่ะ
ก่อนจะออกก็ถามเขาค่ะบอกว่าคนที่อยู่ก่อนน่ะเขาก็ยังไม่ได้เลยเขาบอกว่า
พยาบาล อ๋อฮะ
คนที่อยู่ก่อนน่ะเขาหักทุกเดือนพวกหนูก็ยังไม่ได้เลยพี่เกดเอ้ยพี่สังวานเขาว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้ ว
อ๋อ
เลยถาม ฝ่ายบุคคลเลยบอกว่าคนที่คุมงานอะค่ะถ้าเกิดออกไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะมาเอาได้ไหมจะมาเอาได้ไหมเขาบอกว่าถ้าเขาส่งถ้าทางบุคคลโรงงานใหญ่ส่งมาเขา ก็จะเอามาให้ค่ะ
อืม
อืม
อืมอืม
โอ้
อืม
อืม
อันนี้ต้องติดต่อหลายเรื่องเลยนะคะ
หลาย
ครับ
อาจารย์เพราะว่านอกจาก
เรื่อง
ครับ
ตัวคุณสังวานเองไม่ได้แล้วเนี่ยบรรดาเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันก็ไม่ได้เหมือนกัน
ก็ไม่ได้เหมือนกัน
อันนี้ต้องดูว่านอกจากจะหักไปแล้วส่งประกันสังคมหรือ
ค่ะ
หรือไม่
เปล่า
เออนายจ้างส่งหรือเปล่า
เออ สิทธิ์หายไปไหม
อาจจะเป็นได้ว่านายจ้างเนี่ยได้ส่งเงินประกันสังคมแล้วแต่ถ้า
ค่ะ
ค่ะ
หากว่านายจ้างไม่ได้ส่งเงินจริงแต่นายจ้างส่งแบบ
ครับ
หมายความว่ามีรายชื่อคุณสังวานอยู่ในการทำงานนั่นแหละถึงแม้เงินจะยังไม่ส่งเนี่ยสิทธิ์ของคุณสังวานก็ไม่ได้เสีย
ค่ะ
และช่วงนี้ออกมา
อืม
2-3 เดือนแล้วเนี่ยยิ่งต้องตรวจสอบใหญ่เลยนะคะคุณสังวานเพราะว่าจะดูว่า จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เนี่ยต้องภายใน 6 เดือน
ค่ะ
เอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะติดต่อบอกให้นะคะแล้วจะแก้ปัญหาให้ทีละเปราะละเปราะไป
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
ว่าทางโรงงานส่งเงินถึงวันที่เท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
ออกเมื่อไหร่แล้วก็สิทธิประโยชน์ที่จะดูแลให้เนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บางทีนายจ้างอาจจะส่งเงินก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าไม่ส่งเงินมีรายชื่อส่งมาแล้วก็ยังเป็น A อยู่อย่างเงี้ยก็
อืม
ค่ะ
คือ
อืม
ยังไม่ได้แจ้งออกเนี่ยคุณสังวานก็ไม่ได้เสียสิทธิ์อะไรค่ะ
อืมไปใช้สิทธิ์ได้
ครับ
ค่ะแล้วก็ยังสามารถจะมาสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้ตอนนี้
ค่ะ
2-3 เดือนแล้วนะคะอย่าให้เกินอีก
ค่ะ
3 เดือนนี้นะคะเดี๋ยวรีบติดต่อเลย
ค่ะเพราะว่าไม่สบายไงคะพอดีแฟนเลยบอกว่าวันนี้ก็ไปหาหมอ
อืม